หวังตงเอ๋อกระซิบกับฮั่วหวีเฮาว่าหวังชิวเอ๋อวันนี้ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยรัศมีในการต่อสู้ของเธอแข็งแกร่งมากฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเล็กน้อยเขายังรู้สึกว่าหวังชิวเอ๋อแตกต่างออกไปในตอนนี้เธอดูแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนมันไม่ใช่แค่ในแง่ของพลังวิญญาณของเธอเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการผสมผสานระหว่างพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเธอด้วยเมื่อฮั่วหวีเฮาเผชิญหน้ากับหลงอ้าวเถียนก่อนหน้าเขาได้แสดงให้เห็นถึงอาณาจักรการรวมของสวรรค์และมนุษย์ตอนนี้หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะแสดงบางอย่างที่คล้ายคลึงกันความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือการผสมผสานของหวังชิวเอ๋อไม่ได้อยู่กับสวรรค์แต่ด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอเองนี่ยังหมายความว่ามังกรทองของเธอดูเหมือนจะผ่านบางสิ่งที่คล้ายกับการปลุกพลังครั้งที่2ของวิญญาณยุทธร่างกายวิวัฒนาการที่2เป็นไปได้อย่างไรถ้าไม่ใช่วิญญาณร่างกายมันแปลกมากฮั่วหวีเฮาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้แต่ถ้าว่าเขามั่นใจว่าหวังชิวเอ๋อนั้นน่ากลัวมากในสถานการณ์นี้แม้ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแรงดีแต่เขาเชื่อว่าเขาคงไม่มีโอกาสชนะเธอได้แบบง่ายๆแต่ท้ายที่สุดยูเทียนหลงก็เคลื่อนไหวครั้งแรกรัศมีที่พุ่งสูงขึ้นของหวังชิวเอ๋อได้ระงับเขาไว้จนเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เขายังกลัวว่าการโจมตีของหวังชิวเอ๋ออาจจะครอบงำเขารัศมีของเธอได้รับอนุญาตให้ทะยานขึ้นไปอีกเขาเอามือไปถูหน้าและลูกบอลสายฟ้าสีน้ำเงินอมม่วงก็ตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทันทียูเทียนหลงพุ่งไปข้างหน้าด้วยเท้าซ้ายของเขาและเลียนแบบการเคลื่อนไหวแบบเหวี่ยงเขาถือลูกบอลสายฟ้าไว้ในมือขวาทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณวงแรกวงที่2และวงที่3ของเขาก็สว่างไสวและสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาพวกเขาเริ่มรวมตัวกันเข้าหาลูกบอลสายฟ้าในมือของเขาเปยเปยตกใจเมื่อเห็นเช่นนั้นการควบคุมสายฟ้าของเขาแข็งแกร่งมากไม่น่าแปลกที่เขามั่นใจมากสายฟ้าเป็นธาตุที่โหดเหี้ยมและไม่เสถียรที่สุดการควบคุมสายฟ้านั้นยากกว่าการควบคุมธาตุอื่นๆเมื่อสายฟ้ารวมตัวกันลูกบอลสายฟ้าของยูเทียนหลงก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มและเข้มขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีมันก็เปลี่ยนเป็นสีดำเป็นสีดำที่ดูเหมือนจะสามารถกลืนกินทุกสิ่งได้สายฟ้าสีน้ำเงินเข้มกระพริบรอบลูกบอลสีดำและมีเกราะป้องกันเพื่อแยกพวกเขาออกแต่คลื่นของสายฟ้าก็ยังน่ากลัวมากต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการอัดสายฟ้าจนกลายเป็นสีดำยูเทียนหลงโบกมือขวาไปข้างหน้าและลูกบอลสายฟ้าสีดำก็กลายเป็นแสงดวงตาพุ่งเข้าหาหวังชิวเอ๋อสายตาของหวังชิวเอ๋อเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์เมื่อเสียงคำรามของเธอสิ้นสุดลงแม้กระทั่งแสงสลัวสองประกายรอบขอบตาของเธอเธอพุ่งออกไปโดยไม่ตั้งใจที่จะหลบลูกบอลสายฟ้าสีดำสนิทซึ่งพุ่งตรงมาทางเธอแสงสีทองเข้มจากร่างกายของเธอรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในมือขวาของเธอเมื่อเธอยกฝ่ามือขึ้นมันก็เป็นประกายราวกับคริสตัลน้ำสีทองแล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นหวังชิวเอ๋อใช้หมัดของเธอเพื่อป้องกันลูกบอลสายฟ้ามันคือหมัดทองคำของเธอหรือที่เรียกว่าหมัดมังกรทองเสียงระเบิดดังก้องกังวานและทำให้ไฟทุกดวงดับลงลูกบอลสายฟ้าแตกออกเป็นชิ้นๆเมื่อขนาดของมันขยายเป็นร้อยเท่ามันเปลี่ยนเป็นตาข่ายสายฟ้าสีดำขนาดใหญ่ที่กักขังหวังชิวเอ๋อสายฟ้าสีดำสนิทต้องการฉีกหวังชิวเอ๋อออกจากกันสายฟ้าสีน้ำเงินเข้มที่น่าสะพรึงกลัวมาปกคลุมเธอมีเสียงระเบิดดังขึ้นอีกอันหนึ่งตาข่ายสายฟ้าแลบถูกทำให้เป็นรูทะลุทันทีหวังชิวเอ๋อขยับเท้าของเธอและแผ่นเหล็กที่อยู่ใต้เท้าของเธอจมลงเล็กน้อยเธอพุ่งไปข้างหน้าที่ยูเทียนหลงราวกับลูกศรที่มีความเร็วสูงไปข้างหน้ายังไม่หยุดยั้งเป็นไปได้อย่างไร ยูเทียนหลงประหลาดใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าตาข่ายสายฟ้าของเขาจะถูกทำร้ายอย่างรวดเร็ว เขาเคยเห็นการต่อสู้ของหวังชิวเอ๋อมาบ้างก่อนหน้านี้ ตาข่ายสายฟ้าของเขาถูกกำหนดเป้าหมายตามสไตล์ของเธอ หวังชิวเอ๋อมีพลังล้นเหลือ วิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะเธอ คือการรบกวนและทำให้เธออ่อนแอ อย่างไรก็ตาม เธอแข็งแกร่งมากเกินไป แม้แต่ตาข่ายสายฟ้าของเขา เธอก็สามารถเอาชนะได้ในทันที แม้ว่าจะมีสายฟ้าแลบเล็ก ๆ อยู่รอบตัวเธอ ขณะที่เธอระเบิดออกมา แต่ก็ไม่สามารถเจาะเกล็ดมังกรทองของเธอได้ ยูเทียนหลงก็เคลื่อนไหวเช่นกัน เพราะเขาไม่มีเวลาคิด เสียงคำรามของมังกรกระทืบดังขึ้นอีก ร่างกายของเขาโตขึ้น เมื่อเขาสูงเกิน2 เมตรครึ่ง เกล็ดมังกรสีน้ำเงินอมม่วงของเขาสองประกายด้วยขอบที่คมกริบ ขณะที่เขายกมือขวาขึ้น เขาเอื้อมมือออกไปหาหวังชิวเอ๋อกรงเล็บมังกรสายฟ้า หวังชิวเอ๋อก็ยกมือขวาเช่นกัน หอกของเธอเปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองที่ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเธอ เธอกวาดหอกเธอออก และเศษสายฟ้าที่เหลืออยู่รอบๆตัวเธอ ก็ถูกชี้ไปที่ปลายหอกของเธอ แล้วเหวี่ยงไปข้างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าตาข่ายสายฟ้าไม่มีประโยชน์กับเธอ แค่เธอพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล เมื่อยูเทียนหลงตระหนักเรื่องนี้กรงเล็บมังกรสายฟ้าของเขา ถูกทำลายโดยหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อ ในที่สุดทั้งสองก็ปะทะกันโดยตรงหวังชิวเอ๋อชี้หอกของเธอไปข้างหน้า และกำลังจะแทงเทียนหลงที่หน้าอก ยูเทียนหลงก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เช่นเดียวกับหวังชิวเอ๋อ เขาเชี่ยวชาญการต่อสู้และระยะประชิดมากที่สุด เขาเอื้อมมือออกไปทางหอก ในเวลาเดียวกันเขาย่อตัวลงและไหลตก ก่อนที่เขาจะก้าวไปข้างหน้า หวังชิวเอ๋อจะไม่มีวันยอมให้เขาจับหอกของเธอ เธอถอนหอกไปข้างหลัง แล้วย้อนไหลลง ไหลของพวกเขาชนกัน และเธอก็ชนเข้ากับยูเทียนหลง หลังจากที่ร่างของยูเทียนหลงขยาย เขาก็ตัวใหญ่มาก รูปร่างบางของหวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะเล็กต่อหน้าเขา ในขณะที่ร่างกายที่แตกต่างกันอย่างมากปะทะกัน แฟนๆของหวังชิวเอ๋ออดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจ เธอไม่ฉลาดไปหน่อยหรือ ที่จะปะทะกับเขาในลักษณะนี้ อย่างไรก็ตาม เสียงเสียดังสนั่นประตูขึ้น ในช่วงเวลาต่อมามีเสียงชนกัน เกล็ดมังกรสีทองและสีน้ำเงินอมม่วงชนกัน หวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลง ได้ปะทะกันในที่สุด ยูเทียนหลงไม่มีเวลา แม้แต่จะเห็นรูปลักษณ์ในดวงตาของหวังชิวเอ๋อก่อนที่เขาจะรู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัว ที่พุ่งเข้ามาหาเขา เขาภาคภูมิใจในความแข็งแรงของเขามาโดยตลอด แต่ถ้าว่าคราวนี้เขาถูกกระแทกถอยหลังอย่างช่วยไม่ได้ ชนเข้ากับเกราะป้องกันที่อยู่ข้างหลังเขา แต่ถ้าว่าหวังชิวเอ๋อไม้ได้เปรียบอย่างแน่นอน สายฟ้ารอบๆยูเทียนหลงนั้นรุนแรงมาก หลังจากที่เธอกระแทกเขา ร่างของเธอถูกสายฟ้าสีเงินอมม่วงล้อมรอบอีกครั้ง และเธอก็หยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เธอแข็งแกร่งเกินไป ยูเทียนหลงรู้สึกหวาดกลัว ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจำนวนมาก ถึงพ่ายแพ้ให้กับหวังชิวเอ๋อ เธอสมควรได้รับชื่อเสียงของเธอจริง ๆ แต่ถ้าว่านี่ไม่ได้หมายความว่าเขาแพ้การต่อสู้ แม้ว่าความแข็งแรงของเขาจะด้อยกว่าของเธอก็ตาม เมื่อเขากระเด้งกลับ เขาก็กางแขนออกกว้างและคำรามขึ้นไปในท้องฟ้าวงแหวนวิญญาณวงที่ 4 ของเขาสองประกาย ทันใดนั้น หัวมังกรสีน้ำเงินอมม่วงขนาดใหญ่สูง 2 เมตร แยกออกจากร่างของเขา และพุ่งเข้าหาหวังชิวเอ๋อ หัวมังกรครอบคลุมมากกว่า 5 ลูกบาศก์เมตร ท่ามกลางสายฟ้าสีน้ำเงินอมม่วงและขาวของมันดูเหมือนจริงมากสำหรับเขาที่จะไปถึงระดับนี้ หมายความว่ายูเทียนหลงอยู่ไม่ไกลจากการเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวน ขณะที่หวังชิวเอ๋อประสบกับอาการชาชั่วครู่หนึ่ง วงแหวนวิญญาณวงแรกวงที่ 2 และวงที่ 3 ของเธอก็สว่างไสวในเวลาเดียวกัน ทักษะวิญญาณแรกร่างมังกรทอง ทักษะวิญญาณที่ 2 ความแข็งแกร่งของมังกร ทักษะวิญญาณที่ 3 หมัดมังกรทอง ร่างที่เล็กกระทัดรัดของเธอยิ่งเรียวบางขึ้นไปอีก เมื่อเธอสูงเกือบ2 เมตร ร่างกายที่มีเสน่ห์และรูปลักษณ์ของเธอก็ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับผู้ชม หัวมังกรสีทองก็ปรากฏขึ้นเหนือกำปั้นของเธอ เมื่อเทียบกับหัวมังกรของยูเทียนหลงแล้ว หัวมังกรของเธอนั้นเล็กกว่ามาก แต่มันจับต้องได้ดีกว่ามาก ดูเหมือนว่ามันถูกแกะสลักจากทองคำจริงๆ เธอก้าวไปข้างหน้าและปล่อยหมัดของเธอ การเคลื่อนไหวของหวังชิวเอ๋อนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมาเสมอ มังกรสองตัวคำรามดังก้องกังวาน คนหนึ่งดังและชัดเจน ขณะที่อีกคนหนึ่งมีเสียงต่ำมาก พวกเขาก้องกังวานไปทั่วเวทีพร้อมกัน หัวมังกรสีทองและสีน้ำเงินอมม่วงปะทะกัน หวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงก็จ้องมองกันและกันในเวลาเดียวกัน ยูเทียนหลงตกใจ เมื่อรู้ว่ารูม่านตาของหวังชิวเอ๋อกลายเป็นเส้นบางๆสองเส้น รูม่านตาแนวตั้งรูม่านตาของมังกรอยู่ในแนวตั้ง แต่ถ้าว่ายูเทียนหลงและหวังชิวเอ๋อเป็นมนุษย์ทั้งคู่ ยูเทียนหลงมีความมั่นใจในการควบคุมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามาก แต่ถ้าว่าเขาไม่สามารถทำให้ดวงตาของเขาเหมือนกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาได้ ยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามากเท่าไหร่ วิญญาณยุทธการต่อสู้ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น มันสามารถปลดปล่อยความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาได้ ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของหวังหลิวเอ๋อกำลังเตือนยูเทียนหลงว่าระดับการหลอมรวมของเธอกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย